ให้พี่อ้ายไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายๆเด้อเพิ่น
ครับ
น้องชายเพิ่นมาบอกต่อต่องวดเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเอี้ยเอี้ยเพิ่นว่า
อืม
เลขสิออกตัวนี้เด้อเอี้ยพะนะงวดสิมาเนาะค่ะ
ครับ อืม
ไม่แน่งวดนี้เฮาอาจจะแตกสามโตก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
นี่กับแม่ล่างเนาะค่ะ เป็นเลขฝาโลงเนาะค่ะ เลขฝาโลงของเพิ่นก็เป็นสี่ห้าศูนย์เนาะทั้งหมดเกียบห้าแสนเนาะค่ะมือนั่นเนาะ
ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวพ่อเหม็นจะมาเล่าความฝันนะครับว่าผีนี่เคยมาผีหรือเป็นอย่างไรดวงวิญญาณ
เล่าความฝันครับ
เป็นดวงวิญญาณนะครับเพิ่นเคยมาเขียนให้ก็เคยถือนำเพิ่นแล้วงวดว่างั้นก็เพิ่นมาบอกแต่มันก็เป็นแม่นละเลขมันออกศูนย์ศูนย์เนาะ
อืม
ครับ
เพิ่นก็บอกห้าศูนย์
ก็ถือว่าเข่า
เจ็ดศูนย์แปดเก้า
อืม
ศูนย์
ศูนย์เนาะ
อืม
อืม
เพิ่นว่าให้
ครับ
ให้เน้นที่ศูนย์
แม่น
เน้นที่ศูนย์ แต่ว่ามันไปออก ศูนย์ศูนย์ มันออกขี้ฮ้ายโพดมันบ่มีไผซื้อ
ออกศูนย์ศูนย์
<laughs>
<laughs>
งวดนี้เพิ่นก็มาเขียนให้คือเก่านะครับ
ครับ มาเขียน
อ๋อ
เพิ่นนำมาว่าจังใด
ให้แล้ว
ครับ
ให้บอกเอฟ
มัน
ซี ก่อนรายละเอียด
เพิ่นก็เพราะว่าบ่ได้ลงไปกรุงเทพแล้วเนาะขึ้นมาอยู่บ้านเพราะว่า
ครับ
ทั้งพี่เพิ่นก็บ่มีผู้ใดอยู่นำนะครับ
ครับ
อืม
ก็เลยลาออกมาเพิ่นก็ขึ้นมาเขียนให้คือเก่า
อืม
อืม
เขียนใส่กระดาษให้คือเก่าหลังจากไปทำบุญมาก็มาฝันนะครับ
เพิ่นบอกบุญว่าจังใดผีตัวนั้นบอกกับ
ครับ
เอฟซี เพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นกันเพิ่นอยากได้บุญได้กุศลนำจังซี้นะอยากให้คนมาร่วมทำบุญนำเพิ่นแหน่
อืม ครับ
อืม
เพิ่นก็เลยให้เลขตัวนี้มานะครับ
ครับ
อืม
เป็นเลข เก้าห้าแปดครับ
อืมเก้าห้าแปด
ครับ
เก้าห้าแปด
เพิ่นมาบอกนำปากเลยจั่งใดครับ
เพิ่นเขียนใส่กระดาษให้คือเก่า
เขียนใส่ให้เขียนใส่กระดาษแล้วยื่นให้จั่งซี้บ่
ครับ ครับเพิ่นยื่นให้จังซี่ครับ
อืม
เก้าห้าแปด
อืม
เป็นเลขเก้าห้าแปด
ก็เขียนให้โตจั่งใด โตแดง โตดำ โตน้ำเงินครับ
ก็ แดงอยู่ครับเพิ่นเขียนใส่กระดาษแดงจริงๆให้เลย
เขียนใส่กระดาษแดงจึ่งคึ่งเลย
แดงจึ่งครึ่งเลย
อืม
อ่า เลขหยังนะเมื่อตะกี้
เก้าห้าแปดครับ
เก้าห้าแปด
เก้าห้าแปด นะครับ เก้าห้าแปด มีที่มาที่ไปของเก้าห้า
เสียดายเนาะงวดบ่ได้หัน
ครับ
เสียดายเนาะ
เสียดาย
กันบ่ศูนย์ศูนย์ก็คือสิ
เออ
เก้าห้าแปด
ให้มีแต่หลักศูนย์เลยเนาะเที่ยวที่แล้ว
ครับ ศูนย์ศูนย์เลยเลข
เที่ยวที่แล้วให้ หยังแหน่
ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก
ศูนย์ ห้า
อืม
บอกง่ายๆซะซ้ำ
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ห้า
ซ้ำ
แปดเก้าศูนย์
ศูนย์
ซ้ำ
อืม
เจ็ดศูนย์
มาเพิ่นมาแก้โตเลยเนาะ
ครับ
แปดศูนย์เก้าศูนย์
เพิ่นเพิ่นมาแก้มือบอกง่ายซะเนาะ
อืม ครับ
ตอนให้เลขสามตัวเป็นแปดเก้าศูนย์
อืม
แล้วก็เลขสองตัวเจ็ดศูนย์ห้า
อืม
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 ศูนย์
ครับ
ก็มาศูนย์อยู่ แต่มันก็ออกศูนย์ศูนย์
มันออกศูนย์
ออกศูนย์ศูนย์
มันออกให้เฮาศูนย์มัน
<laughs>
<laughs> อ่าเนาะ
ครับ
บ่ต้องไปศูนย์ดอกครับ ก็มีงวดต่อไปอยู่
เออ เออ
บ่ต้องไปยากบ่ต้องไปอึดอ่ะ
เดี๋ยวงวดนี้แก้มือใหม่
ให้แก้มือให้โอกาสแก้มืออีกจักเทื่อสองเทื่อ
ครับ แก้มือใหม่ครับ
เริ่ม
ถ้าเทีย
<laughs>
เก้าห้าแปด
เออ
ถ้าเทียผู้ใดได้บุญได้ได้น้ำเพิ่นแล้ว
ครับ ก็ผู้ใดได้บุญได้กุศลนำเพิ่นแล้วก็
เออ
ให้มาร่วม
ทำบุญมาร่วมทำบุญนำเพิ่น
จั่งค่อยมาร่วมทำบุญกันแล้วกันเนาะ
ครับจะได้มีบุญร่วมกัน
ครับ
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 บอกเบอร์โทรเพิ่นเขียนเขียนเบอร์โทรใส่แน่
เอาเขียนเลขกันก็ได้ครับ
เด็ก
กับกับตัวเลขไหม
เขียนเลข
ตัวเลขแล้วคนเบาหน่อย
เก้าห้าแปด
อ่ะ เดี๋ยว ให้พี่สมุทรเขียนให้เนาะ
เขียนครับผม
ครับ
อ่ะ เลขเก้าห้าแปดว่าซั่นอ่ะเขียนให้ชัดๆก่อน
ตัวหนังสือที่บ่งามปานใดนะครับ กับฝากเลขกันรถมอเตอร์ไซค์คันนี้
ไอ้เก่ามันคือ
อย่า
นำนะครับ
การมันเขียนได้ว่าเก่าวะ
เฝ้าเอาทีละขั้นตอนสำหรับกับผีผู้เพิ่นมาบอกนั่นน่ะเพิ่น
อืม
เพิ่นอยากได้กุศลแบบใดอยากให้ทำบุญแบบใดคันใด
เพิ่นอยากให้ ทำเป็นกองบุญให้เพิ่น
บ่แน่เด้
อืม
ครับบ่แน่ถ้ามันเข้าก็สิได้มีบุญร่วมบุญร่วมกุศลสร้างให้เพิ่นนำกันนะครับ
ครับ
เพิ่นก็ให้มาแค่นี้นะครับเก้าห้าแปดนี่แหละ
อืมบ่ให้หลายดอกเนาะ
ครับให้เลขมาสามตัว
เพิ่นมาให้มามาเข้าฝันทุกครั้งเนี่ยท่าน
เขียนเบอร์โทรนำแหน่เด้อ
ให้แค่นี้เนาะไม่ให้เยอะใช่ไหม
ครับบ่ให้ละ
เบอร์โทรแม่
แค่นี้
อืม
ล่าง
แหละครับ
เดี๋ยวยังสิออกกันโทรศัพท์ให้เพิ่นใหม่
ให้ให้ไม่เยอะ นะครับ
สวยเลยสวยอ่ะ
อ่าเบอร์โทร
เบอร์โทรโอ้
อันนี้
เดี๋ยวให้ไปตัดเอาเอง
อ่า
ให้ เอฟ ซี ไปตัดเอาเองสำหรับตัวเลข
อันนี้ตัวเลขเพิ่นฝัน
อันนี้ตัวเลข
เลขความ
มาให้
ความฝันนะ
ฝัน
ดวงวิญญาณ
ครับ เป็นดวง
มา
ครับ
วิญญาณเป็นมาเขียนให้
บอกมาซี้ให้บอก
อ๋อ
บ่ได้บ่ได้บอก
มาเขียนให้บอก
บ่ได้บอกดวงวิญญาณเขียน
เขียนให้เลย
ครับเป็นเขียน
อืม
ครับ
อื
เดใส่กระดาษให้ที่เก่า
ม
อืม
นะครับ ตัวเลขเก้าห้าแปดตัวเดียว
เก้าห้าแปดเก้าห้าแปด
บอกดังๆแนว
ว่าซั่น
เอฟซี
อ่า
เพิ่น
อ่า
เก้าห้าแปด
ยังได้ยิน
เก้าห้าแปด
ตัวเดียวนี่แหละครับ
อืมตัวเดียวเพิ่นบ่ได้เขียนให้หลาย
ครับ
ครับ
แต่
ครับ
มีเขียนแค่นี้
ว่ามีอันหยังตะกิดตะกิดว่าเรื่องรถมอไซค์
ครับมีไอ้
อืม
เล่าให้ฟังแหน่มันเป็นจั่งใด
มอมอเตอร์ไซค์ของน้องชายแม่ล่างเพิ่นเนาะครับ
อ่า
อืม
กลางคืนมาเมื่อคืนไฟมันกระพริบกระพริบขึ้นนะครับนอนอยู่
อ๋อเป็นเมื่อคืน
อ๋อ
ครับเป็นเมื่อคืนนี่ครับ
เป็นเมื่อคืนไฟกระพริบกระพริบ
ตัวเลขตัวเลขท้ายมันก็เก้าสี่หนึ่งครับ
แปดเก้าแปดเก้าสี่
เก้า
แปดเก้าสี่หนึ่งขั้น
หนึ่ง
อ๋อ
ขั้นขั้นสี่ตัวนะ
ครับ
อ๋อแปด
ขั้นสี่ตัวแปดเก้าสี่หนึ่ง
แปดเก้าสี่หนึ่งเลขทะเบียนรถนะ
เขียนเขียนเขียนใส่ท้ายก็ได้ค่ะเขียนใส่ติดต่อต่อลงก็ได้บ่
เลขทะเบียนรถ
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์
เลขทะเบียนรถ
มอเตอร์ไซค์
เพิ่นเคยปลดหนี้ปลด
มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวผมจะไปส่อง
เอา
ปลดหนี้ให้แม่ล่างแล้วเด้อครับ
เดี๋ยวสิไปส่งนั่นแหละ เดี๋ยวสิให้ไปเคาะให้นั่นแหละ
น้องชายเพิ่นคนนี้
แล้วเคาะให้ว่าเลขตัวนี้
อ่า ตัวนี้คือทะเบียนมอไซค์ปะไปกันครับผม
ไป ไปเบิ่ง อ่ะถือไปนะ
ตามไหนว่าจากไหน
อ๋อตามทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์
อ๋อ มอไซค์คันไหนนี่มีสองคันดินี่
คันนี้ครับ
ฮะ
อ๋อ
นี่ครับ
คันนี้
ขึ้นไฟขึ้นมับมับเลยครับเมื่อคืนนี้
อ๋อนี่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 
ไฟมันเหลื่อมขึ้นเองมันขึ้นเองเลย
ครับไฟเลี้ยวขึ้นเองเลยครับ
โอ
อื
ลงมาเบิ่งเมื่อ
้ย
ม
คืนนะครับ
เอา
ครับ
นั่ง
ตัว
ที่ไม่ได้
แล้วเคาะให้ผม
นี้นะครับ
สตาร์ทรถค่ะ
จักหน่อย
ครับ
อยู่ซื่อๆนี่บึ๊บบึ๊บ
อยู่ซื่อๆไฟมันก็ขึ้นนะครับเพิ่น
ครับ
อืม
รถนี้คันนี้เป็นรถน้องชายของเพิ่นนะครับ
รถคันนี้เป็นรถของน้องชาย
ครับน้องชายแม่ล่างที่เสียชีวิตไปแล้วครับ
ที่เสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อเสียไปแล้ว
อืม
ครับ
อาที่เพิ่นไปบอกไอ้แปดหนึ่งเก้า
ที่เพิ่นเคยบอกแม่ล่างนะครับ
วังหันหลังหวดแม่ล่าง
อืม
ครับ
มันก็ตรงกันเลยค่ะ เอฟซี
อืม
อันนี้เด้อค่ะ มันตรงกันเด้อค่ะ
อืม
เพราะว่าที่แม่ล่างที่ว่าเพิ่นมาบอกเราค่ะ
อืม
ครับ
ที่อยู่หลักกิโลไหมค่ะ
เออ
อืม
นี่ไหมค่ะ
เออเออ
เพิ่นมาบอกแม่ล่างว่า
แม่น
อ่าแปดหนึ่งเก้าเบิ่งเด้อค่ะ
อืม
เบิ่งดีๆเด้อ
แม่น แปดหนึ่งเก้าเออมันอยู่ในนี่เบิดเลย
ค่ะ
ครับ
แม่นค่ะ นี่ไหมค่ะ
นี่เลขตัวนี้ก็ถ้าจับกันก็อยู่นี่ได้นี่เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ก็เรียกกันครับ
นี่
แม่นค่ะ
เออนี่
มีแปด
นี่เนาะ
เนี่ย
มีแปดมีเก้า
เออ
อืม
มีห้า
อืม
ค่ะ
อืมแม่นก็เลขความฝัน
เพิ่นว่า เอี้ยเอี้ยเพิ่นว่าเนาะค่ะ
เก้าแปด
ครับ
ครับ
เอี้ยเอี้ยให้พี่อ้ายไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายๆเด้อเด้อเพิ่นว่า
อืม
ครับ
เนาะค่ะ แม่ล่างสิขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืม
มื้อที่แม่ล่างไปแกล้งข้าวเนาะค่ะ ไปบอกบุญมื้อนั้นเนาะ
อืม ครับ
อ่าน้องชายเพิ่นมาบอกต่อต่องวดเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าเอี้ยเอี้ยเพิ่นว่า
อืม
เลขสิออกตัวนี้เด้อเอี้ยพะนะงวดสิมาเนาะค่ะ
ครับ อืม
เพิ่นว่าแปดหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
ครับ
เบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี
ตรงกันเลย
มันเป๊ะเด้อค่ะ
ครับ
อยู่บ่อยู่มื้อคืนเนาะค่ะ
อืม
มอเตอร์ไซค์คันนี้อยู่ซื่อๆเนาะค่ะ
อืม
หมานี่หอนค่ะหอน
อืม
หอนค่ะหมาสองตัวอยู่เฮียนแม่ล่างเนาะค่ะ
ครับ
หอนอ้อมมอเตอร์ไซค์คันนี้ค่ะเพราะว่าตอนที่แม่ล่างไปเฮ็ดบุญกฐินอยู่ที่ร้อยเอ็ด
อืม ครับ
ของวันที่เนาะค่ะวันที่เท่าไรก็ลืมละอ่าของงวดงวดมหันไหมค่ะวางวางวันที่เท่าไรเข้าไปวันที่ยี่สิบเนาะค่ะ
วัน ครับ อืม
ไปเฮ็ดแล้วเนาะค่ะพ่อกลับมาตกยามมาแรงเด้อค่ะ เอฟ ซี น้องชายแม่ล่างเพิ่นมาลงล่างเนาะค่ะ
อืม
ที่มาที่ไปต้องถามแฟนแม่ล่างหรือว่าพ่อแม่ล่างเนาะค่ะ
กับพ่อกับแม่ครับเพราะว่านั่งอยู่นำกัน
ครับ
ทุกคนนะคะเพิ่นมาสั่งว่า
นะครับ
อืม
เพิ่นสิไปแล้วเนาะค่ะ
เพิ่นสิบ่ได้มาหา
อืม
อ่ะเว้าบอกเพิ่นฟังเด้อค่ะ
อีกแล้วนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิได้ไปแล้วเพิ่นสิบ่ได้กลับมาหาอีกแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
เพิ่นมาคุยนำ
ครับ
ตอนนั้นอยู่ไอ้ร้อยเอ็ดนะครับบ้านแม่ล่างบ้านเกิดเพิ่นนะครับ
ค่ะ
อืม
ที่มาที่ไปเพิ่นว่าเนาะค่ะอันนี้ก็คือตอนที่เพิ่นออกจากร่างแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นบอกให้พ่อพ่อพ่อเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นมาพ่อพ่อให้เจ้าเบิ่งมอเตอร์ไซค์คันนี้ให้ดีๆเด้ออันแล้วแล้วให้เจ้าล่างให้มันดีเพิ่นว่าเนาะค่ะ
อืม ครับ
พอเลยว่าแต่ว่าพอพอเขาไม่ล่างแล้วคนซื้อเนาะค่ะเพิ่นว่าเอาพ่อกะล่างเลยเลยดักก้อนสีมา
เพิ่นสั่งว่า
<laughs> เพิ่นว่า
ให้ล่างให้ล่างทะเบียนมันเลขท้ายมันเพิ่นว่ามันอยู่ตรงนั้นล่ะดำๆเพิ่นว่าจังซี่
อืม
เพิ่นว่ามันสิมีหยังเกาะ
เลขท้ายมันดำๆว่าซั่น
มันสิมีขี้ไข่เกาะแมันบ่เพิ่นว่าแม่นบ่
อืม เพิ่นว่าสิมีจุดดำๆอยู่เลขท้ายมันเพิ่นว่าจังซี่
อืม ครับ
เพิ่นมานั่งคุยกันนำมันเพิ่นมาลงล่างไม่ล่างนะครับยามคืนดึกๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่ะ
บางสิ่งบางอย่างเด้อค่ะ
ครับมันเพิ่นว่าตอนเพิ่นตายเพิ่นอายุเท่าใดเพิ่นถามนะ
อืม
สี่สิบห้าปีบ่
แม่นค่ะ
เพิ่นบอกมา
น้องชายของแม่ล่างเพิ่นตายเนาะค่ะอายุสี่สิบห้าย่างสี่สิบหกเด้อค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะเขาเฮ็ดให้เป็นย่างเนาะค่ะ
ครับ
ย่างสี่สิบหกเพราะว่าปกติเพิ่นเองเพิ่นอายุสี่สิบห้าปีเนาะค่ะแล้วมื้อนั้นเพิ่นปลดหนี้ให้แม่ล่างเนาะค่ะทั้งหมดแม่ล่างเป็นหนี้อยู่ทั้งหมดเกือบห้าแสนเนาะค่ะมื้อนั้นเนาะน้องชายเพิ่นตายพ่อตายลงเพิ่นกะมาเป็นแบบว่าเพิ่นเพิ่นกะอ่าคูณอยู่เนาะค่ะเพิ่นมาปลดหนี้ให้กับแม่ล่างเนาะค่ะเป็นเลขฝาโลงเนาะค่ะเลขฝาโลงของเพิ่นก็เป็นสี่ห้าศูนย์เนาะค่ะ
ครับ
พร้อมกับมือที่แม่ล่างเอาเฮี้ยนหน่อยเนาะค่ะไปอ่าเอากระดูกเพิ่นไปไปเข้าธาตุเนาะค่ะแม่ล่างไปจุดอีกเนาะค่ะก็ได้สี่ศูนย์ห้าเนาะค่ะ
ครับ
ปรากฏเลขออกสี่ห้าศูนย์เด้อค่ะเป็นตัวเดียวกันเนาะเพราะว่ามันตัวท้ายเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ ครับ
มาเมื่อเมื่ออ่า ก่อนที่อ่ามื้อที่แม่ล่างไปเฮ็ดอ่าเป็นหยังก่อทอดกฐินให้เพิ่นเนาะค่ะไปไปทอด
ทอดกฐินอยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
กฐินอยู่ที่ร้อยเอ็ดอยู่ที่อ่า
บ้านเกิด
อ๋อ
จำปาขันของว่าหันเนาะค่ะ
ครับ
ก็แสดงว่าเพิ่นคือคงสิได้บุญกุศลแล้วเนาะค่ะ เพิ่นเลยมาสั่งลาว่า เพิ่นสิไปแล้วเนาะค่ะ เพิ่นสิบ่ได้อยู่นำแล้วเนาะค่ะ เพิ่นว่าเนาะเพิ่นเลยบอกให้ฝากกับพี่เขยเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็พ่อแม่เนาะค่ะ
อืม
บอกว่าอย่าลืมเด้อก่อนข่อยสิไปเนาะค่ะ
อืม เลขอืม
เพิ่นว่าพ่อเพิ่นก็ห่วงพ่อของแม่ล่างเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้พ่อของแม่ล่างเลาออดๆแอดๆเนาะค่ะ เพิ่นบ่ค่อยสำบายปานใดเนาะเพิ่นก็เลยมาฝากเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นว่าพ่อให้เจ้าเบิ่งรถ เพิ่นหวงแฮงนะคะรถคันนี้ของเพิ่น
เพิ่นก่อนเพิ่นสิไปเพิ่นย้ำแต่รถคันนี้ครับ
<laughs>
ว่าให้ล้างทะเบียนมัน
ให้ล่างทะเบียนให้
เออ
แม่นค่ะ
แหน่
ให้ล้างทะเบียนมันอย่างเดียวอะนะ
เพิ่นบอกพ่อของแม่ล่าง
อ๋อ
เพิ่นเว้าวกไปวนมา
เพิ่นมานั่งคุยนำบ่แม่นสิเป็นชั่วโมงบ่ครับ
อ๋อ
<laughs> เพิ่น
อ่ะโอเค เดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวสุดท้ายนี่เนาะ ให้แม่ล่างก็คือ
อืม
เน้นว่าสิไป ไปไป
ไป
ไปหลักกิโลมื้อใดบอกเพิ่น
ไปหลักกิโล
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
อ่า
วันที่ อืม
แม่ล่างสิไปที่หลักกิโลเนาะค่ะก็คือเนาะค่ะให้ก็คือวันที่สามสิบเด้อค่ะ
ครับ
เด้อใกล้ๆโค้งสุดท้ายเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
อืม
อ่า เพราะว่าให้แม่ล่างได้ไปทำบุญอยู่ที่กฐินก่อนเนาะค่ะที่บ้านของน้องแต้วเนาะค่ะ
ก่อนครับ ครับ ครับ
ไม่แน่งวดนี้เฮาอาจจะแตกสามโตก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ดีบ่ดีเด้อค่ะ น้องแต้วอาจจะปล่อยตัวเลขวันที่
อืม
ยี่สิบเจ็ดก็ได้เด้อค่ะบ่แน่เด้อให้ค่ะคอยติดตามเด้อค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่า
ครับ
น้องแต้วเพิ่นก็คร่าวๆมาแล้วเนาะค่ะว่า เพิ่นเห็นเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นลูกของเพิ่นมีตัวเลขพร้อมเด้อค่ะ
อืม
เอฟ ซี
ออกมามีตัวเลขอ๋อครับ
แม่นค่ะนี่คือความฝันแต่ว่าแม่ล่างได้ถามน้องแต้วว่า เป็นเลขตัวใดน้องแต้วไม่บอกเด้อค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวสิโทรถามเอาเนาะ
<laughs> มีแล้วค่ะ แม่นค่ะ
อ่ะ ขอบคุณ
อ่ะงั้นก็ขอบคุณแม่ร่างแล้วก็คุณพ่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ พ่อพ่อเหมียนค่ะ
อีกพ่อเมีย
พ่อเหมียน
เหมียน
นนะครับแม่นะครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่แบ่งปันตัวเลขให้กับเรา
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ใครที่จะไปร่วมนะครับ ก็ไปร่วมกันที่หลักกิโลเนาะไปเจอกันนะครับที่หลัก
ค่ะ
วันที่สามสิบ
กิโลนะครับวันที่
ค่ะ
สามสิบ นะครับผมอ่ะขอบคุณทั้งสองท่านมากนะ
ค่ะ ค่
ขอบคุณ
ครับ ขอบคุณ
ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
ครับ
ผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ